กิณัฐนรีเพียรศรีค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ น้องจะมากับบทเพลงรักแท้ค่ะ
ต่อให้ระยะทาง
ไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกันรักที่จบลง คงแค่เพียงพอรักกันยังไม่มากพอ สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเปลี่ยนหัวใจ
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ
เมื่อชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเจอเธอกอดเธอไว้ให้นานเท่านาน แม้ที่จะความรักเราจะข้ามผ่านไป ไม่สนใจเท่าไรเพื่อจะเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่ง ตราบเท่าที่หัวใจฉันมีเธอ ไม่ว่าเราต้องเจอเรื่องใด แค่จับมือกันไว้ เท่านั้นพอ สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตให้ขีดให้เราพบเจอเธอกอดเธอไว้ให้นานเท่านาน แม้ที่จะความรักเราจะข้ามผ่านไป ไม่สนใจเท่าไรเพื่อจะเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด
มิว
ฟ้าที่จะความรักเราจะข้ามผ่านไป แค่สังเกตเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด
น้องมิกิกับบทเพลงรักแท้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวแม่เมาส์เลยค่ะสำหรับรอบนี้คอมเมนต์น้องมิกิได้เลยค่ะ
น่าเครียดไปนิดลูก น่าเครียดไปหน่อย แต่ว่าเก่งนะคะสำหรับเด็กอายุหกขวบจำเนื้อได้หมด แล้วก็ร้องได้ถูกต้อง เพียงแต่ว่า หนูยังต้องฝึกอีกเยอะลูก ไม่ท้อนะ ไม่ท้อนะ นะคะ เพราะว่า ไม่ยิ้มขึ้นบนเวทีคือคงจะวิตก นะคะ ต่อไปถ้าขึ้นเพลงต่อไปต้องไม่ทำหน้าบึ้งนะลูกต้องยิ้มแย้มหน่อยนะคะ ก็คงจะบอกได้แค่นี้เพราะเด็กคงจะยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากมาย แต่หนูเก่งมากลูกปรบมือดังๆให้กับน้องค่ะ
ว้าว ขอบคุณแม่เมาด้วยนะคะคอมเมนต์มาว่ายิ้มเยอะๆนะคะ น้องมิกิขอบคุณน้องมิ